สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยเด่นบนล่างเนาะพี่น้อง เพิ่นเน้น 29 89 64 94 และ 96 เนาะจ้า3ตัวอยู่ที่ 429 689 สำหรับตำลาวแอดวันชัยมื้อนี้ไผมักชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะ พี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้ามื้อนี้มาลงให้ตะเวนแน่เนาะค่ะพี่น้องคะตำลาวมื้อนี้ว่าซั่นพี่น้องคะของเสี่ยวพเนจรเพิ่นบอกว่า 09 69 79 และ 89 ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของคนสุราษฎร์ว่าซั่นพี่น้องคะคนสุราษฎร์เพิ่นบอกว่าเอาตำลาวมาฝากเด้อว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า48 40 42 58 50 52 68 60 และ 62 สำหรับตำลาวคนสุราษฎร์นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางปฏิทินลาวว่าซั่นพี่น้องขอมาหลาย เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่า 958ว่าซั่น871 115 นะคะสองตัวเด่นอยู่58 71 แล้วก็ 11 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำว่าซั่นงวดที่แล้วเข้า737ว่าซั่นพี่น้องมาตามต่อจ้างวดนี้มื้อนี้เพิ่นบอกว่าเด่นที่สุดคือ 158 เนาะค่ะ158 แล้วก็61 นะคะพี่น้องเนาะ61 71 ประมาณนี้แหละแคปหน้าจอเลยสำหรับผู้ใดรอแนวทางแอดลูกสายน้ำเนาะค่ะ เอามาฝากพี่น้องเนาะเสียงรถมอไซค์ดังเนี่ยพี่น้องจ้าต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอหรือว่าเบิ่งตัวเลขเอาก็ได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวของแอดจ็อกเกอร์หรือว่าแอดบักแตงโมนี่ล่ะพี่น้องคะงวดที่แล้วหลุดว่าสั้นพี่น้องเขาตะหนึ่งว่าสั้นงวดนี้เด่น1กับ2 3กับ6เอาไปวินได้เนาะ13 16 23และ26ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนายว่าสั้นตำลาวมื้อนี้ฟันอยู่ที่19กับ29เนาะจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดมักชุดเต็มกะแคปหน้าจอจวดจาดสำหรับแนวทางของแอดนายหรือว่าหลวงพี่นายนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคุณพี่พรอันนี้สามหน่วยได้พี่น้องเอามายั่งยายไพ่ว่าสั่นเล่ามื้อนี้ว่าสั่นวันที่11สำหรับแนวทางของแอดนั่นนะจ้าเด่น5ว่าสั่นพี่น้องเน้น59 79และ89 56 57เนาะค่ะส่วนสุดรอง ของมิสเตอร์บอลมื้อนี้บ่ได้เด้อพี่น้องมาซ่ามาซ่าแน่ก็เห็นพี่น้องรอก็เลยบ่อยากรอค่ะเพิ่นมาซ่าแน่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง4ชุดสำหรับแนวทางของแอดแจ็คเลือกเกลือ 0453ว่าซั่นข้างบน53ข้างล่าง04ผู้ใดงบหน่อยก็จวด0440ได้เด้อว่าซั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของแอดแพนแพนพารวยนะคะแพนแพนพารวยบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่น6กับ7ชุดเต็มแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่น9 94 95 96 97 และ 98ว่าซั่น97 98ว่าซั่นเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำลาวว่าซั่นแอดแจ็คแล้วว่าถ้าออก04เลี้ยงกาแฟได้บ่น้อว่าซั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางของยายไพงวดที่แล้วเข้าตะหลูดเนาะจ้ามื้อนี้มาเบิ่งว่าสิหลุดหยังนะคะมื้อนี้ตำลาวยายไพดูด8กับ3เนาะจ้า ถ้าว่ามีสิทธิ์เบิ่นบ่ ถ้าว่ามีสิทธิ์เบิ่นบ่3มา3ตัวพี่น้องก็มีสิทธิ์เบิ่นได้แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเบิ่นตัวใดเนาะจ้าว่าแต่ว่ายายไพให้เด่น8 3มาหลายตัวก็จริงแต่ว่าให้เด่น8เนาะ3ตัวอยู่ที่753ว่าซั่นพี่น้องคะตัดเอาไปตัดไปวิ่นนำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เจาะไปที่83 86 85เนาะจ้ะเจาะไปที่83 56เอาไปวิ่นเนาะพี่น้องมาวิ่น83 85 86 35 36 56ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแถม60นำเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะคะตำลาวมื้อนี้งวดที่แล้วเขา73ว่าซั่นงวดนี้83 86 03และ06เนาะค่ะ แอดรัชนกบอกว่ามื้อนี้ตำลาวว่าซั่นเด่น4กับเก่าเน้นเก่าว่าซั่น2ตัวล่างเน้น54เนาะค่ะเนาะข้างบน489 499 479เนาะจ้า2ตัวบน89 99และ79สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เสน่ห์นะคะพี่น้องคะเด่น4ว่าซั่น045 095 4382เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดลูกซ้ายน้ำว่าซั่นพี่น้องคะตำลาวนะคะพี่น้องนั่นแหละเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างไปกลับนำเด้อว่าซั่นเอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดชาวโรดบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น5 7 9ว่าซั่นเนาะ มาเบิ่งค่ะสูตรนี้ว่าซั่นเข้าดีหลีเด้พี่น้องสูตรนี้นะคะมื้อนี้44 43 54และ53 4ชุดลองเบิ่งค่ะพี่น้องไผมักกระจวดนะคะอันนี้เป็นแนวทางแอดยันแอดยันบอกว่า64 65 74 75 84และ85นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดโกนะคะพี่น้องคะตำลาวมานี้เน้นบนกันล่าง64 74 84 65 75และ85นะคะหนุ่มสุพรรณบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่นเก่าก็0ว่าซั่นพี่น้องจ้า98 99 90 08 00 989ว่าซั่นพี่น้องจ้าพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยมื้อนี้ยายไพ่บ่ได้แอดไต่ฟ้าเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะยังบ่ทันเห็นเนาะอันนี้เพิ่นบอกว่าระวังเบิ่นเด้อมื้อนี้ว่าซั่นพี่น้องจ้าเด่นอยู่ที่8กับ3ว่าซั่นเด่นตัวเดียวกันกับยายไพ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในกรอบสีเหลืองนะคะพี่น้องกรอบสีแดงนะคะเพิ่นขีดสีแดงไว้แล้วก็เฮ็ดปากกาสีเหลืองๆไว้เนาะต่อไปเลยจ้าคนสุราษฎร์อีกสูตรหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ว่าซั่นเพิ่นให้มาเนาะจ้ามี22 24 27 44 42 47 4 72 74และ77ว่าซั่นพี่น้องเอางวดที่แล้วหลุดเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรวยล้นฟ้าแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะมี7 428 642 864และ286นกห้องขอโทษเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นแนวทางเลขแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรไปกับบนล่างนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า69 60 61 79 70 71นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองมื้อนี้เด่น1กับ2ฟัน1นะจ้ะเน้นๆ41ล่องหา1ไผมักกระจวดเก่าเงินเก่าทองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะจ้ามื้อนี้เด่น2 2 4 2 6 2 9ชุดวินอยู่ที่2469เนาะจ้าพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดคนไทยหัวใจสิงห์เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ตามลาวเด่น4กับ5นะคะแคปหน้าจอชุดเต็มเพิ่นเน้น4455และ45ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบนดินแผ่นฟ้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เด่น1กับ2ถ้า1มาว่าซั่นพี่น้องคะ13 14 19 18ถ้า2มาก็สิเป็น29 28และ22เนาะจ้ะนกกระห้องดีดีตามเล่าเอ็ดตะมื้อนี้เพิ่นบอกว่าขอบคุณเอตาเนาะค่ะเขามาถกกดไลค์กดแชร์กดถึกใจให้ยายไพ่ตลอดขอบคุณเอตาหลายๆเด้อเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำลาว3ตัวอยู่ที่840นะคะ849 847เนาะค่ะข้างล่าง48กับ38เนาะค่ะน่าจะชนกันกับยายไพ่เนาะพี่น้อง38เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรนี้ตำลาวว่าซั่นพี่น้องค่ะแคปหน้าจอมีบนล่างเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอได้เลยข้างบนเพิ่นบอกว่า462 562เด่น62 63และ74เนาะค่ะข้างล่างเด่น94กับ95เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างเดินเลขเด่นตำลาวเดินดีแอดการ์ตูนเนาะงวดที่แล้วเข่า3เนาะจ้ะงวดนี้567มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั้นลุงนิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่น2กับ5เนาะจ้ะ3ตัวอยู่ที่225 527 525 925 2ตัวอยู่ที่15 25 55 75 85และ95นะจ๊ะน่าจะฟันหาเนาะพี่น้องเนาะของแท้แอดยันบอกว่ามื้อนี้ตำลาวแคนๆเน้นๆ49กับ79เนาะค่ะอันนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องมีบนล่าง แนวทางของแอดละออนเหนือนะคะพี่น้องแคปหน้าจอตามเพื่อนได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นเอ้ยนี่น่าจะเป็นแนวทางตำไทยเด้นี่พี่น้องไผแคปหน้าจอเอาแคปได้เลยนะคะมาเบิ่งค่ะตำลาวสูตรนี้บนล่างว่าสั้นไปกลับว่าสั้นเน้น40 41 57และ58เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ว่าสั้นแขนงวดที่แล้ว73กับ74เพิ่นย่อลงมาให้เนาะเหลือ05กับ06ว่าสั้นต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะอันนี้เขา71น่าจะเป็นแนวทางล่างเพิ่นเนาะค่ะมื้อนี้28 27 26 18 17และ16ว่าสั้นสูตรนี้ว่าสั้นบ่าวไทยย่อเนาะค่ะมาได้บนล่างนะคะพี่น้องขานะคะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเลยเพิ่นบอกว่าเอาอีหยังเนาะ50 52ว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าพี่ตูนนะคะพี่ตูนบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่น7เอาของวันที่9ตอนนี้พี่น้องมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดเล็กสมศักดิ์เนาะค่ะเด่น7 73 74ว่าสั่นพิจารณาได้เนาะชุดเต็มเพิ่นเนาะคอคนค้นสูตรนะคะคอคนสูตรแคบอันนี้นำเป็นวันที่9บ่พี่น้องเนาะวันที่11ตำเล่าแอดซินโคราชว่าสันแอดซินโคราชว่าตำเล่ามื้อนี้เด่นอยู่ที่7891นะคะพี่น้องเนาะเด่น78กับ91เนาะจ้ะสูตรนี้แคปหน้าจอว่าสันพี่น้องค่ะอันนี้แอดฟินิกเนาะค่ะเด่น5กับ7 50 51 56 72 75 79เนาะพี่น้องเนาะอันนี้แอดการ์ตูนหรือแวนว่าล้อก้อนบอกกันเนาะพี่น้องเนาะสูตรนี้ตำลาวว่าสันแอดกอยใจนะคะงวดที่แล้วงวดนี้เด่น9 หา1 5และ05นะคะเอามาเบิ่งเลือตามต่อว่าสันงวดที่แล้วเข้า37งวดนี้24 25 26 34 35และ36อภิจารณามี3ตัวพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ3ตัวแคปหน้าจอได้เลยนะคะอ่ะแคปหน้าจอ3ตัวเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าแอดกอยใจเนาะค่ะ2ตัวเทิงตำล่าวว่าสั่นมี62 60 72ว่าสั่นอันนี้คือตัวเน้นเพิ่นและ70เนาะค่ะตัวเน้นเพิ่นส่วนอันนี้แคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าเบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะอ่ะแคปหน้าจออันนี้เป็นแนวทางของตีเลขเนาะเด่น4กับเก่านกกระห้องดีดีเนาะค่ะ2ตัว44 46 49 94 96และ99ตำลาวเนาะค่ะพี่น้องแนวทางของแอดสมัยตามล่างงวดที่แล้วขอ37งวดนี้เด่นหา50และหา1ล่องเบิงค่ะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะค่ะ แอดหนูน้ำงวดที่แล้วเด่นล่างเข้า 1 เนาะจ้ะ งวดนี้ 5 6 9 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น เอาท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า